สวัสดีครับผมเด็กเซียนครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับยอดเพชรโท อ่ะถามนักมวยก่อนวันนี้ ฟอร์มของตัวเองเป็นไงบ้างพอใจหรือเปล่าครับ
ครับก็ พอใจครับไฟต์นี้ครับ
เป็นไงรูปเกมวันนี้มันคู่ชกใหญ่มากมันใหญ่ไหมเอ้ยมันชกยากไหม
ก็ชกยากครับต้นๆก็เขาตัวใหญ่มากครับ
เราวางแผนยังไงอ่ะ
ก็ค่อยๆกินเหลี่ยมกินทรงมาครับ
อ๋อใช้เก่าอะนะ39 โลมันใหญ่ไปไหมสำหรับเราอ่ะ
ก็ใหญ่ครับ
ต้องเท่าไหร่ครับ
ประมาณ37 ครึ่ง 38ครับ
อ๋อได้นะต่ำสุด37 37 ครึ่งอ๋อก็วันนี้ได้ฉีดเท่าไหร่ครับ
7 ครึ่ง
ก็ประมาณ10,000ครับ
10,000
เป็นต่อเนาะ
มีอะไรต้องปรับปรุงไหมคิดว่าฟอร์มของเราวันนี้
ก็ เยอะครับก็อืดครับไฟต์นี้อืด
อืดไปหน่อยใช่ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะสวัสดีครับ เป็นไงลูกศิษย์วันนี้
ครับผม ก็ ภูมิใจในตัวเขาทุกไฟต์ครับครับวันนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีตามมาตรฐานเหมือนเดิมครับผมแม้ว่าจะหยุดไปนานหยุดไปกี่เดือนนะมวยไทย
ครับ
3-4 เดือน
กี่เดือนครับ
วันนี้ทำไมกล้าให้ขึ้นปล่อยมาต่อย39 โลเลยเพราะอะไร
ก็ไฟต์ล่าสุดเราต่อย36โลแล้วก็ไฟต์นี้ต่อย39โลก็ต้องปล่อยแล้วเพราะว่าถ้าเราจะต่อยน้ำหนักตัวเองอยู่36 37เนี่ยคือมันไม่มีตัวต่อย
อืม อืมอืมอืม
ปีนี้นี่เพิ่งจะได้ต่อยไฟต์3ใช่ปะ ครับผมตอนนี้ก็เดือนตุลาละเดือน 10แล้วเพิ่งจะได้ต่อยไฟต์ที่3ครับ
แต่สามไฟเอง อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็ต้องปล่อยน้ำหนักขึ้นมาครับ
เออเออเออเขา
เขาก็เริ่มโตด้วย
คราวนี้เนี่ยไฟต์ต่อไปเนี่ยมันมีเล็งๆคู่ไว้หรือยัง
ก็คือเราเนี่ยยังไม่ได้คิดนะแต่ว่าเห็นน้าแดงเขาทรายมาบอกว่า ถ้า จะเจอกับเพชรเมืองสิงห์
อืมอืม
นะครับก็เพราะว่าเขาแพ้ยอดเพชรเอกไป
อ๋อเป็นไงเจอเพชรเมืองสิงห์มันต้องน้ำหนักอะไรยังไงอะฮะ
ครับผม ก็ เดี๋ยวรอดูอีกทีแต่ว่าคิดตามความคิดตามเกรดมวยนะคือว่า
อืม อืม
เขาน่าจะต้องต่อให้เรานะครับคือพูดตามแบบว่า
อืมอืม อืม
ต่อให้ยอดเพชรโทไม่ใช่มวยผมก็คิดว่ามวยคู่นี้ต้องต่อน้ำหนักกันเพราะว่าเพชรเมืองสิงห์เนี่ยเขาจะปะทะเบอร์ใหญ่คือต่อย 37 38 39เนี่ย
อืม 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 อืมอืม
หรือไม่ก็เคยต่อให้แบบว่าเพชรเมืองสิงห์ชั่งน้ำหนักโจโจ้ไม่ชั่งอย่างเนี้ยเขาก็เคยต่อยนะครับก็คือว่ามวยคู่นี้เนี่ยต้องเคลียร์น้ำหนักดีๆว่าจะให้ต่อน้ำหนักเท่าไหร่เพราะว่า
อืม อืม อ่า อ่า อ่า
เป็นมวยที่น่าดูเพราะว่ายอดเพชรโทเนี่ยเขาเพิ่งขึ้นมาต่อย39โลไฟแรกก่อนหน้านั้นต่อยอยู่36ครับก็เรื่องเวทปะทะเนี่ยเสียเปรียบอยู่แล้วแต่ว่าผมถามเด็กแล้วเด็กสู้ไหมเด็กบอกสู้ครับ
อ่า อ่าอ่า เป็นไงถ้าเกิดเจอเพชรเมืองสิงห์นี่มันจะยากง่ายขนาดไหน
มันเป็นงานหนักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดเราก็ต้องยอมรับว่ายอดเพชรเอกเนี่ยที่ชนะได้ก็เพราะว่าด้วยเวทที่เราได้เปรียบแล้วก็เราเริ่มโตด้วยแล้วก็
อ่า อืม อ่า
น้องเพชรเมืองสิงห์เนี่ยเขายังไม่โตเท่าไหร่
อ่าอ่า
นะก็เลยเราก็เลยชนะได้ก็คืออยู่ที่เวทน้ำหนักนะครับก็คือแต่ว่าคิดว่าถ้าต่อให้เราสักนิดหน่อยเนี่ยเรายอดเพชรโทก็สู้อยู่แล้วเพื่อว่าให้เป็นคู่มวยแปลกใหม่แฟนมวยจะได้ดูประมาณนี้ครับ
อ่าอ่า ครับ อืม อืมอืม คิดว่าน่าจะเป็นคู่กระแสเลยสำหรับคู่นี้
เพราะว่ามันก็แปลกดีอ่ะเพราะว่า
อืมอืม
ที่ผ่านมาเพชรเมืองสิงห์ก็ต่อยยอดเพชรเอกโจโจ้วนกันอยู่แค่นี้นะแต่ถ้า
อ่า อ่า
มียอดเพชรโทเข้ามาอีกสักคนหนึ่ง
อ่าอ่า
นะเพราะว่าผมจะคิดว่าคือรูปร่างเราอาจจะเสียเปรียบแล้วก็ยอดเพชรโทเนี่ยเป็นมวยคนละสไตล์กับยอดเพชรเอก
อ่า
นะผมคิดว่า น่าจะสนุก
อ่าอ่าอ่าประมาณไหนเดือนไหนประมาณล็อกลงล็อกประมาณไหน
ครับ ก็เดี๋ยว น้าแดงเนี่ยมาแจ้งว่าจะให้ต่อย23ที่
ตุลา
ลพบุรีแต่ว่า
ไม่ทัน
ไม่ทันครับเพราะว่า เขาขอไปพักผ่อนเราก็เด็ก
อ่า
ซ้อมมาเหนื่อยแล้วก็
อ่า
ซ้อมมาเหนื่อยแล้วก็อยู่ค่ายมาตลอดแล้วก่อนหน้านั้นก็บินไป
อ่า
อิตาลีมานะครับไปต่อย
อ่า
มวยไทยสมัครเล่น
อ่า
นะก็ว่าจะให้เขาพักเพราะปิดเทอมด้วย
อ่า อ่า
ก็วันที่ 23 นี้คงไม่ทันแต่ว่าอนาคตอันใกล้อาจจะเป็นไปได้ยอดเพชรโทกับเพชรเมืองสิงห์
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเคฝากติดตามหน่อยครับ อ่ะก่อน
ครับก็ฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามค่ายมวยบูมเด็กเซียนด้วยนะครับครับพวกผมจะทำผลงานออกมาให้เต็มที่
อืม ครับผม
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับค่ายมวยบูมเด็กเซียนด้วยนะครับก็ จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับมีแพ้บ้างชนะบ้างแต่ว่าก็เราก็พยายามเต็มที่แล้วทั้งนักมวยทั้งกองเชียร์ทั้งเทรนเนอร์นะครับวันนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับชนะ1แล้วก็แพ้2นะครับก็ครั้งหน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคขอบคุณครับ